เห็นเลย
สวัสดีค่ะ
พ่อสมชายเลิฟสามสามขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านกาซ่านะคะ พี่พรบอกว่าพี่ช่างมาฟังด้วยนะ พี่พรบอกพ่อสมชายสวัสดีพี่เสน่ห์ถามพี่คำปอนแล้ว
น้องนุกอ่านหนังสืออยู่ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสด
เขาบอกว่าจริง
ีค่ะ ไลฟ์สดกับกาก้า
เอาเรื่องจริงอันนี้พี่คำปอนเขาพูดเองเลย ไปครับไป
สวัสดีค่ะ
เมื่อวานพี่พรก็พูดอย่างนี้แหละเมื่อกี้นี้
สวัสดีค่ะ
บ้านแกร้างไปเลยอะเงียบกริบเลยอะเป็นหมู่บ้านในนี้ไปเลยอะ
เอ้ย ดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องนุกค่ะใครเข้ามาแล้ว
เป็นหมู่บ้านกระสือไปเลยเมื่อวานอะ
สวัสดีค่ะ
จอดไว้ครับไว้พระสวดมนต์สาธุค่ะ
น้องนุกเองค่ะ น้องนุกนั่งไลฟ์สดค่ะ
เมื่อวานเอาเล่นซะแบบว่าบ้านเป็นที่นี่เลยอะ
นุกหันหน้ามาสิ ชัดไหม
เป็นบ้านผีแม่ไม้ไปเลยอะ
คุยกับพี่กาชาด้วย
พี่พรเกริ่นหน่อยสิพี่พรเกริ่นเรื่องให้ฟังหน่อย
หอมบ่ ดมดู ฝาอยู่ไหนเนาะตอนนี้
พี่เมย์ชุดกาซ่ากับป๊อปปี้
ฝา
พี่เสน่ห์คายเถอะพี่เสน่ห์จะพูดข้ามไปทำไม เขาไม่มาแล้วกัน
เขียนหนังสือนะคะเขียน
เขาไม่มาแล้วกลัวโดนยิง
เขียนหนังสือค่ะ
สาธุค่ะพ่อสมชาย
เราเขียนไป
พี่ลุงบอกว่าเดี๋ยวไปบอกไข่ต้มไป
เขียนดีๆ โอ้ เก่งแต่ว่า
ชุดไอ้ป๊อปไปทำไม
พิมพ์
พี่ช้าง น่ากลัว เออ ไข่นุ้ยบอกป๊อปไม่ได้ครับป๊อปไม่ได้ ภาพป๊อปไปไม่ได้ พี่เสน่ห์ ชุดคนเดียวพอ เมื่อวานอกหักกันทั้งฟาร์ม น้องไข่นุ้ยน้องไข่นุ้ยไม่ให้ด้วย จอดจอด เอ้าจอดทำไมอ่ะ น้ำมันหมดเหรอ พี่ช้างบอกชุดกาซ่านี่แหละ ชุดกลับไปทำไม คุณธีรพงศ์สวัสดีค่ะ ไปพร้อมกับพี่กาซ่าน้องนุกจะไปกับกาซ่านะ พี่ช่างบอกมาแล้วมาแล้วพี่ พ่อบ้านก็พี่ช่าง พี่พรบอกพ่อบ้านฮู้ฮู้
พ่อ
พ่อบ้านบอกคุณที พี่ช่างบอกว่าพ่อบ้าน
ลูกไลฟ์สดกับพี่กาซ่า
พ่อบ้านบอกพรานพราน พี่พรบอกแม่บีน้องนุกสวัสดีครับ คุณธีรพงศ์ก็คุณกาซ่าสวัสดีครับ พ่อบ้านก็ทักทายแม่บีน้องนุกนะคะ
ดีกีตาร์
น้องไข่นุ้ยดีครับพ่อบ้านพี่เสน่ห์คุณธีรพงศ์สวัสดีครับพี่ช่างก็สวัสดีคุณธีรพงศ์นะคะ
สวัสดี ค่ะ สวัสดีค่ะ มันมืดไปไหม
พ่อบ้านสวัสดีคุณไข่นุ้ยนะคะคุณธีรพงศ์สวัสดีพ่อบ้านนะคะ
สวยไหมนะน้องนุกสวยไหมหน้าสวย
ฝนตกนะคะตอนนี้ฝนตกนะคะ
หน้าสวยไหมคะ
พี่พรบอกคุณธีรพงศ์สวัสด
สวัสดีสวัสดีค่ะ
ี
เข้ามาแล้วทักทายน้องนุกด้วยนะคะ อุ้ยผมสวย น้องนุกงงว่าผม
พ่อบ้านนครปฐมฝนตกไหม
ฉันดึงออกให้มั้งโอ้ทรงผมมาใหม่แล้วเนี่ย
คุณธีรพงศ์สวัสดีคุณเสน่ห์นะคะ
เยี่ยมเอาเสยผมดีๆ
คุณธีรพงศ์เป็นไงบ้างน้ำขึ้นยัง
ทรงผมมาม่า
น้ำขึ้นมายัง
ทรงผมมาม่า
ยังไงก็ดูแลด้วยนะ
ทรงผมมาม่า
ไม่ฝนตกเยอะเลยอ่ะ
อ่ะทำเป็นกีตาร์ทักทายกันนะคะ
นั่นสิชุดกาซ่าไปทำอะไร
เข้ามาแล้วคอมเมนต์เข้ามาได้ค่ะ
พี่ช่าง น้องน้องเอง
หัวกำไรกำไร
น้องเอง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
น้องเองพี่ช่าง
ทักทายทาย ทายกันได้ค่ะ
เราไม่เล่นกันเองดิ
คุยกับพี่กาซ่าด้วย สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วสวัสดีนะคะ คอมเมนต์เข้ามาได้จ้ะ
เอลสามแปด
ใครเข้ามาแล้วทักทายกันนะคะ น้องโนคนสวยอยู่นี่ค่ะ เดี๋ยวน้องจะร้องเพลงให้ฟังนะ
คุณธีรพงศ์สวัสดีน้องไข่นุ้ยนะคะ
เอาไปไหนแล้ว
พ่อบ้านบอกจอดจอด
ไปไหนแล้ว สวัสดีครับ พี่วุฒิสวัสดีค่ะ
อ๋อน้องน้องพี่ช่าง
สวัสดีค่ะพี่พุทธนะคะ
ผ่านผ่านโอเค
พี่พุทธ
นี่น้องเองนี่น้องเอง
สวัสดีค่ะ น้องนุกไปไหนแล้วอย่ามานี่
มาฟังเพลงลูกทุ่งกันดีกว่า
ฟังพี่กาซ่าไปด้วย พี่คาคีน สวัสดีค่ะ สบายดีไหมสบายดีค่ะ
ถ้าป๊อปผมเองพี่พรเอ อ
พี่พาคิน สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
จอดยังมาเอลสามแปดไม่ได้เลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่พรใครก็ได้ส่งข่าวป๊อปรู้ตัวด้วยว่ากำลังจะโดนฉุด
ใครเข้ามาแล้วก็ทักทายกันนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ ทุกคนสวยไปไหนแล้วล่ะ อันนี้ใช้ช่องน้องนุกนะคะ
คืนนี้หรือผ่าน
ไลฟ์สด
พรุ่งนี้พรุ่งนี้วันนี้
พี่วุฒิไม่มีโปรไฟล์รูปเนาะไม่เห็นนะคะ
วันนี้ วันนี้ช่างไอ้นี่ อ่าพานพรแต่งเรื่องไม่ทัน
ลูกอ้วนจ๋ามานั่งนี่เร็ว ลูกคนสวย มานั่งนี่เร็ว มาสวัสดีเร็ว
พี่ช่างบอกพี่พรหัวเราะมานะคะ
มาอย่ามาอีก อย่ามานั่งนี่เร็ว
อยู่ในนี้ล่ะพรุ่งนี้ครับพ่อบ้าน
ได้ยินเพลงไหมคะ มันจะมืดหน่อยนะคะสวัสดีค่ะ
น้องเศรษฐี สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านกาซ่านะคะ อยู่บนนี้ด่าสิลงมาเลย
ได้ยินครับอ๋อ พี่วุฒิพัฒน์ สวัสดีค่ะ
ไม่อยู่ไม่อยู่ ยายลีสุดยอดไปเลย พี่เสน่ห์เศรษฐีสวัสดีครับ
เพิ่งขึ้นไลฟ์ครั้งแรกนะคะวันนี้
พี่ช่างบอกน้องต้า
ฟัง ฟังที่
ใครนุ้ยไว้แสดงเรื่องหน้านะสถานการณ์น้ำโขงล้นตลิ่งเพิ่มขึ้นสูงครับ
ฟังที่ ฟังอีกเครื่องหนึ่ง สองเครื่องนะคะ สวัสดีค่ะน้องนุ๊กเข้ามานั่งนี่แล้ว
คุณธีรพงศ์ ยังไงก็เก็บของขึ้นที่สูงนะคะระวังด้วยนะ
อ้าวไปไหนแล้ว นี่ไง เข้ามานี่ นี่พี่พากินน่ะได้ยินอยู่
น้องเศรษฐีสวัสดีพี่ช่างนะคะพี่พรสวัสดีเศรษฐีนะคะ
เห็นไหมพี่เขาบอกไง สวัสดีพี่เขาเรียก
น้อง
สวัสดีค่ะ
น้อง น้องเศรษฐีสวัสดีพี่ผ่านพรนะคะพี่รุ่งบอกมาแล้วมาแล้ว
เอาหันหน้ามาสวัสดีค่ะ <chuckles>
น้องเศรษฐีบอกสรุปให้
สวัสดีค่ะรู้จักน้องนุ๊กไหมคะ
ให้กี่นะ
น้องนุ๊กเป็นเด็ก
ประมาณบอกคุณแฟน
พิเศษนะคะ น้องก็จะอ้วนๆนิดนึง <chuckles> น้องนุ๊กเขาฟังพี่กาซ่าด้วย
น้องต้าดีครับ น้องเป็นรีบดีครับพี่พรครับค่ะ
สวัสดีนะคะ เอาอ้วนไปนั่งตรงนู้นไหม
สวัสดีครับพี่เสน่ห์
โอ๊ยโอ๊ย
สวัสดีพี่พ่อบ้านพ่อบ้านแสบตาไม่เยอะนะ
สวัสดีค่ะ
แสบตาไม่เยอะแล้วเกี่ยวอะไรกัน
เราน่าจะเคยเจอกันเนาะพี่ พี่พุทธเนาะ พี่พุทธ ชื่อเล่นชื่ออะไรเนาะ
น้องเศรษฐีสวัสดีคุณไข่หนุ่ยนะคะ ช่างรุ่งบอกว่าน้ำท่วมอยากน้องมาน้องแมวนะครับ
สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ ชัดไหมคะ
คุณพีบอกสรุปสรุปหมื่นล้าน
เห็นไหมคะ นุ๊กเห็นไหม ว่าพี่กาซ่าก็ไลฟ์สดอีกเครื่องนึง
น้องตีบอกสวัสดีค่ะช่างรุ่ง
อ๋อ ครั้งแรก เพิ่งเจอครั้งแรกนะคะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ช่องนี้เป็นช่องของน้องนุ๊กค่ะ
พี่ช่างบอกมามาลูกเหม่งมาน้องต้า
น้องนุ๊กไลฟ์สด ฝนตกไหมคะ
คุณธีรพงษ์เริ่มจากผมขอบคุณค่ะ
แถวนี้อยู่เขานะคะฝนตกเยอะมากเลย
น้องเศรษฐีก็ร้องไห้มานะจอดนะครับเก็บเรื่องต่อใกล้จบนะ จบเนาะ
โอ้โห วันนี้ยุง ช่วงนี้จะยุงเยอะนะคะ
เจแปนแฟมิลี่ก็ส่งหัวใจกอดๆมานะคะขอบคุณนะคะ
ช่วงนี้ยุงเยอะค่ะ
น้องตีบอกใจร้าย
กดติดตามแล้วครับ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
พี่นาวาสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านกาซ่านะคะพี่นาวา
น้ำเต็มแล้ว
พี่นาวาหัวใจกอดๆมานะคะ
ตังไม่ไหนอะ โบเบ๋นู่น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 
รักน้องต้า
นู่น น้องนุ๊กนะ
กระตุยใจร้ายที่ไหน
สวัสดีนะ สวัสดีนะ
เอาไปบวกแล้วเอาไปหารนะคะแล้วสุดท้ายก็เอามาลบเอานะคะบอกว่านั้นแหละน้องเสร็จ
สวัสดีทางนู้น โอ้ตังไปไหนเนาะ ตังอยู่ไหนล่ะ เมื่อคืนหายไปไหนไม่มี
พี่พรก็สวัสดีพี่นาวานะคะให้กาแฟมานะคะน้องเศรษฐีบอกสวัสดีพี่นาวานะคะ
ไม่มี ไม่มี
คุณพี่รุ่งก็หัวเราะมานะคะ
นี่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 อ่ะมันขาดหมดแล้ว อ่ะ
พี่ช่างก็สวัสดี
หาตังค์เขา
พี่นาวานะคะพี่นาวาสวัสดีจ้า
อ้าวเปิดน้ำไว้เหรอพี่
น้ำเต็มแล้ว
เปิดน้ำไว้ฮะ
น้ำเต็มแล้ว
น้องเซนนี่น่ารักแล้วทำไมคุย น้องเซนนี่ก็
ไม่มี
เออโอ้พี่พี่เปิดไว้ดีกว่า
อ้าว
พี่เสน่ห์นาวาสวัสดีครับ
<laughs> คนมาแย่งตังค์นะครับ เดี๋ยวเอาให้ เดี๋ยวไปเอาให้ เอ๊ะแบงค์ยี่สิบเมื่อคืนไปไหนล่ะ
พี่ช่างก็หัวเราะมานะคะ พี่นาวาพี่นาวาบอกสวัสดีจ้าช่าง
คนจะมาแย่งกัน ซื้อตั้งสี่มาเลย เอ๊ะ ตังค์หายไปไหนวะ ใครเอาไปไหน ไปดูนี่นี่ มีใครสวัสดีค่ะเนาะ เดี๋ยวหาให้ดู <laughs> เดี๋ยวไปปิดไลฟ์สดก่อน
น้องไข่นุ้ยดีค่ะ
เดี๋ยวไลฟ์สดวางก่อนนะ
พี่นาวาสวัสดีจ้าพี่เสน่ห์
คนดูมีแค่สองคนเองครับ <laughs> คนดูมีสองคน
พี่ลุงก็สวัสดีทุกท่านนะคะหัวใจพลังบวกมานะคะ
เดี๋ยวไปหาให้เดี๋ยวไปหาให้เอ๊ะเมื่อคืนเอาใส่ในนี้ไหม
เดี๋ยวปล่อยภาพน่ารักเลย
หายไปไหนวะ
ส่งมาให้ดูมาก
คนสวัสดีค่ะ พี่พาคิน พี่พาคินบอกว่ามีคนดูแค่คนเดียว <laughs> วันนี้เพิ่งขึ้นไลฟ์สดค่ะ ก็ เอ๊ะ น้องนุ๊กเขาจะหาตังค์นะคะ เขาเขาจะชอบถือตังค์เดี๋ยวหาให้ว่าอยู่ตรงไหน
ขอดูบ้างภาพน่ารักน่ารักค่ะพี่ช่าง
เมื่อคืนเก็บไว้ซ่อนดีเกินนะ <laughs> อะไรเนาะ ขอโทษที่เขียน เอ่อ ชื่อผิดนะครับ <laughs> หาตัว เอ่อ ไม่เจอ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวไปหาให้ เดี๋ยวไปหาแบงค์ยี่สิบให้น้องนุ๊กก่อนนะคะ พี่พาคิน พี่พาคิน อุ้ยพี่พาคินยังรับชมน้องนุ๊กนะ คนเดียว เดี๋ยวไปหาตังค์ให้ เดี๋ยวไปหาแบงค์ยี่สิบให้น้องนุ๊กก่อน อยู่ไหนเนาะ ตังค์น้องนุ๊กอยู่ไหนวะ ขอตังค์ใช้บ้าง
ส่งอย่างเดียว
ค่ะ
ส่งอย่างเดียวอ่ะแต่ซ่าไม่มีผู้เล่น ส่งมาให้ดูหน่อย ส่งมาให้กันดูหน่อย
โอ้เจอแล้ว เจอแล้วค่ะ <laughs> เอาเอาไปไหนล่ะหยิบไปไหนเนาะ เอาคุณเธอหยิบไปไหน ไหน
พี่นาวาก็หัวใจ
อ้าว เขาเลื่อนไปเองนะคะ
หัวใจก่อนมาแล้ว
มาแล้ว <laughs> ไลฟ์กลางคืน พี่พา เดี๋ยวนะคะ ขออ่านชื่อก่อนว่าอ่านถูกไหม
ส่งอย่างเดียวอ่ะกาซ่า
<laughs>
พูดเล่น ไม่มีไงพี่ช่างอ่ะช่างมีสิ
ตาเราก็โอ้โห ต้องมองไกลๆเนาะ พี่พาคินเนาะ พี่คาวิน พี่คา พี่พาคิน วิ อ่า อ่านออกแล้ว ตัวหนังสือมันเล็กมาก แล้วก็ เอ้า <laughs> น้องนุ๊กก็อยากไลฟ์สดนี่ไงก็จับก็ไลฟ์ให้แล้วไงคะ เขาหยิบมือถือไปแล้วเขาจะดูตัวเองอย่าไปปิดไหมล่ะ เดี๋ยวดู เนี่ยดูพี่เขาบอกว่าสู้ๆนะครับน้องนุ๊กเห็นไหม ขอบคุณนะคะเห็นไหมนิ้วโป้งอะสวัสดีขอบคุณค่ะ พี่พาคินบอกว่าสู้ๆนะครับกลางคืนมันก็อาจจะมืดเนาะ เห็นไหมพี่พาคินเขาบอกสู้ๆนะครับ พี่วุฒิก็พี่พุทธพี่พุทธก็ส่งสติกเกอร์มา อยู่ที่ไหนกันบ้างคะฝนตกไหมโอ้ยอีกเครื่องนึงก็ฟังพี่กาซ่าอีกเครื่องนึงเหมือนกัน โอ้อันนี้กล่องของน้องนุกนะคะ อืมก่อนแกะเนี่ยเอาเอาซื้อมาแล้วอันนึง
พี่รุ่งบอกว่าของเพลง
แกะดูซิคะว่าได้อะไรมา
ชุดพี่ของนะ
แกะดูซิแกะเองเลยแกะเองเลย
กลัวมันจะไอ้นี้อะดิพี่พี่ช่างรุ่ง
เอาแกะให้ นี่เขาเขียนว่าอะไร
ของแกมมี่หรอใช่ไหมธนพลไอ้มันเป็นของ
ผ้าเช็ดทำความสะอาด กินข้าวก่อนแป๊บโอ
นั่นเป็นของอาทิตย์กับของแกมมี่แต่ไม่กล้าเปิด
<laughs> เออ สอกของคุณนี้
มันอยู่ในนี้ไหมอ่ะ
กินข้าวกับอะไรเนาะ กินข้าวกับอะไรคะเออ <laughs> เออจูสอกของ เอาต่อยต่อยไหมเอา
ช่างเป็นใจ
เก่งจังเลยรู้จักต่อยด้วยโอ้ยต่อยอีกต่อยอีกเออเขาต่อยไม่แรงมากนะ
พอบ้าน
เขาต่อยแบบ โอ้ของอะไรวะ ของอะไรคะ
โอ้ยเดี๋ยวต้ม
ของอะไรคะเห็นไหม เลิฟสามสวัสดีค่ะพี่สุชาติ Channel สองเลิฟสามสวัสดีค่ะ วันนี้ฝนตกนะคะไม่ได้ไปไหนเลยฝนตกไหมคะทางนู้น
อะไรอ่ะ
อันนี้เป็นช่องของน้องนุกนะคะฝากติดตามกันนะ
เนี่ย
ช่องน้องนุกก็ไลฟ์สดได้แล้วนะคะช่อง YouTube เอาไปอีก ไปก่อน ไปตึ้ง
ใครไลฟ์สดได้เนี่ย
ช่องของน้องนุก
เวลา
อยากได้ไหม
ลูกไลฟ์สดได้เหรอ
ได้สดได้
อยากได้ไหม
โอ้โห โอ้โหไลฟ์สดได้แล้วลูก
ร้องไห้
อืม
โอ้โห
ในก็เคยอะไร
พี่เขาบอกว่ามีคนดูสองคนสู้ๆนะคะ เพราะว่า
เออเหรอ
<laughs>
อ่ะทุกคนผู้หญิงอุดหูนะคะผู้ชายก็จะคุยกันนะคะ
พี่สุซาด ชาแนลสอง
ฮะ
เลิฟสาม
เออ
ทักทายน้องนุ๊ก
เออ
คุยอะไรกัน
เขามีอันนี้อ่ะมาต่อยต่อยอีกกันไป
โอ้
โอ
เออ้
เขาต่อยกันเลยอ่ะต่อยโอ้โห อ่ะต่อยให้ช่างขอบดูก่อนต่อยเออ
โอ้โห โอ้โห
เขาได้จดหมายมา
โอ้โห
เขาได้อะไรนะ
นั่นสีอะไร
สั่งเซ็ตชู่มากล่องนึงนะคะ
ว่องไหมพี่
แล้วเขาดีใจนึกว่าเป็นของขวัญนะคะเขาให้เขาแกะ
อืม
อ่า
นะ
พี่ช่างคุยเรื่อง
ของขวัญนะคะเนี่ยของขวัญเป็นกล่องใหญ่
อ๋อ
ออกมา
ทักทายกันได้นะคะ
อืม
โอแกะทางไหนได้ สวัสดีจ้า
อืม
ใครเข้ามาแล้วก็
เก่งจังเลย
อ๋อเหตุผลเพราะบ้าน
เก่งทั้งคุณแม่คุณลูกเลย อืมเก่งทั้งคุณแม่คุณลูกเลย
อ่ะต่อยก่อนต่อยก่อน
ด้วย
อืมอืม
เอาต่อยกันต่อยให้ดูหน่อย
อืม
ต่อยมวยให้ดูหน่อย
อืม
ฟังไม่รู้เรื่องไม่
ต่อย
อืม
ได้อยู่บ้าน
ต่อยไม่เป็น
อืม
แต่หัวเราะมานะเออฟังไม่รู้เรื่องแต่หัวเราะมาแล้ว
เก่งทั้งแม่ อืมเก่งทั้งแม่ทั้งลูกเลยอืม อืม
เขาคิดว่าเป็นของขวัญเขา
อืม
ตาใจร้าย
ทุกวัน
<laughs>
พี่ช่างรุ่งร้องไห้
ทำไมกล้องมัน
สวัสดีค่ะ
ทำไม
มืดอ่ะแสงมันยังไง
แสงมันมืดมันจัง
มันย้อนน่ะสิ
อืมมันแบบ
มันย้อนแสงเหรอ
โอ้เขาต่อยดูเขาต่อยดูเขาต่อย
หัวเราะทำไม
เหรอ
พี่เสน่ห์ก็
เขาต่อยโอ้
โอ้
หัวเราะมา
<laughs> อืมมันต้องต้องทางนู้นกล้องทางนู้นขาตั้งตรงนี้ตั้งอยู่
ทำ เหรอ
แล้วก็ตั้งขาตั้งให้
มีคนเข้ามาดูสองท่านแล้ว
แต่ว่าตรงนี้ย้อนแสง
<laughs> ฝากติดตามช่องน้องนุกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เออ
ใครเข้ามาแล้วก็ทักทายกันนะคะ ทักทายกันได้ค่ะ
อืม ขาตั้งตั้งทางนี้ แล้วหันไปทางนู้น
พี่เสน่ห์บล็อกพี่ช่างกับพ่อบ้านให้หน่อย
นี่
พี่ลุงบอกว่าไม่ได้ร้อง
แกะยังไงวะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งตรงนี้เอาไว้
เขาเรียกหัวเราะน้ำตาแตกน้ำตาเล็ดอ๋อ พี่พรก็ส่งเพลงคนก่อน
มันสูงไปเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ข้างล่าง อืม อืม อืม
หันมาหาเจ้าลูกด้วย
อืม
ทำไมสีมัน
อืม
มันเป็นกลางคืนแบบนี้โอเคโอเค
อืม
เออเออเห็นตุ๊กตาด้วยน่ารักน่ารัก
อืมอืม
นั่นนะน้องนุ๊กเขาก็สี
เอออุ้ยอืม
อาชีสวัสดีพี่เขาก่อน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
อืมสวัสดีค่ะก่อนลูก โอ้ อืมช่องของใครช่องน้องนุ๊กเหรอ
ช่องน้องนุ๊กมี YouTube นุ่น
โอ้ฮะ
YouTube ไปดูดิ
เหรอ
น้องนุ๊กอ่ะ
น้องนุ๊กเหรอ
ขึ้นใน YouTube อ่ะ
เหรอ
อันนี้ไม่เปิดให้อยู่นี่เดี๋ยวมัดผมให้เดี๋ยวมัดผมให้อ้วนก่อน เดี๋ยวจะแกะให้แกะ แกะทางไหน จะเอาอย่างยางมามัดก่อน สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ทุกคนค่ะสวัสดีก่อนสวัสดีพี่เขาก่อนสวัสดีก่อน เลิฟเลิฟหัวใจหัวใจสูงสูง เดี๋ยวหาหนังยางก่อนดีกว่าหนังยางเลย
หนูหนูส่งลิงก์มายัง
เขาพิมพ์ว่าน้องนุ๊กนะ เจอไหม
พิมพ์ว่าไงนะ
น้องนุ๊ก
แค่มาเลย
แชร์เข้าไปในช่อง ไลน์ละ สวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วสวัสดีค่ะ ทักทายกันนะคะ
นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว ดูเข้าก่อนแป๊บนึง อากินวิไอ ห้าสามสอง
โอ้แกะได้ยัง ใครเข้ามาแล้ว ใครเข้ามาแล้วทักทายด้วยนะคะ จะมัดผมให้ก่อนแล้วจะ วันนี้มี น้องนุ๊กได้รับอะไรนะมานะคะ โอ้ น้องนุ๊กจะได้อะไรเนาะมีคนส่งมาให้น้องนุ๊กค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะก่อน
บีอะไรนะคุณบีเหรอ
พี่จ้าก่อน ฮะ
คุณบีชออะไรเก้าปอ
ทักทายกันได้นะคะ เดี๋ยวมัดผมให้ โอ้ ผมมัน เดี๋ยวมัดผมแป๊บนึงเดี๋ยวแกะ มัดผมให้นะคะ เดี๋ยวมัดผมให้สวยๆ เอาหวีผม เออหวีผม
โอ้ใส่แว่นด้วยเหรอ
อ่ะ โอเค ได้สองกล่อง เอาให้พี่เขาดูพี่ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะอาแกะดีๆ เดี๋ยวไปสวัสดีพี่เขาก็
มาตุ๊กตาด้วย
ฮะ
มีตุ๊กตาด้วยเหรอ
มีตุ๊กตาคอมเมนต์ได้นะคะ ใครกดหัวใจเข้ามา สวัสดีค่ะ <laughs> ใครยังอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ วันนี้ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะอ๋อสร้างโอกาสทีวี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มีเห็น
ชื่อชื่ออะไรคุณคุณบุญทองกันเจอเต้าบอใบไม้
สวัสดีค่ะ ลองกดสติกเกอร์เข้ามาดูนะคะ มันมีลูกเล่นดีมากเลย มี มันมีสติกเกอร์เยอะมากนะคะ ลองกดเข้ามาดูนะคะ ว่ามีสติกเกอร์อะไรกันบ้าง สวัสดี สร้างโอกาสทีวี โอ้ได้อะไรมาคะพี่สวัสดีพี่ๆเขายังคะดูหน้า ดูหน้าน้องนุ๊กเขามีความสุขมากเลย สวัสดีค่ะ เห็นหน้าน้องนุ๊กไหมคะ ฝากติดตามช่องน้องนุ๊กด้วยนะคะ แกะออกมาได้เลยเหรอ เอาไว้ไปไล่ยุง พ่อจุดไฟไหมคะ จุดไฟไล่ยุงไหม
เออ
วันนี้ก็อยู่ในสวนด้วยนะคะ อยู่เขาชะเมาค่ะ ใครอยู่ที่ไหนก็พิมพ์เข้ามาได้นะ โอ้โหนี่ อันนี้เป็นเช็คชู ของน้องนุ๊กอ่า ตั้งไว้นะคะ โอ้สร้างโอกาสทีวีส่งสติกเกอร์เป็นปลาฉลามนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ สติกเกอร์มีเยอะเลยนะคะ ลองพิมพ์กันเข้ามานะ เออเอาไว้ใช้ไม่ได้แกะนะคะ อันนี้ไปเก็บขยะ ช่วงเย็นก็อาจจะวุ่นหน่อยนะคะ ที่ไหนฝนตกบ้างคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ไลฟ์สดทุกวันค่ะ เป็นวันละชั่วโมงนะคะ สวัสดีนะคะ ใครเข้ามาแล้ว สวัสดีค่ะ ปักหมุดไปด้วย สวัสดีค่ะ <laughs> น้องนุกสวัสดีค่ะ ใครถักเปียให้ ผมสวยผมสวย นี่เห็นน้องนุกไหม เห็นตัวเองไหม มีกระดาษอยู่ข้างในก็มีนะ ถือไว้ ตั้งไว้อะไร เอาไว้ใช้ดู เดี๋ยวพี่กาซ่าก็มาแล้ว พี่กาซ่ามาอันนี้ช่องน้องนุ๊กนะ เห็นไหม เห็นตัวเองไหม เนี่ยเนี่ยเห็นหน้าตัวเองไหมคะ <laughs> สวยไหม อุ้ยใครถักเปียให้นะ สวยไหมลูก ไป ทำคนหลายใจ เอาไปเอานี่ไม่กิน รอก่อนนะเดี๋ยวไปกิน อันนี้เป็นจุดขยะ
น้องแจ๊สสวัสดีตอนเย็นค่ะแล้วก็สวัสดีวันกาซานะคะ
สร้างรายได้
แล้ว
เดี๋ยว
มา
เออ
มา มา
เอาอย่าง
เออ
อะไรนะ เรียกว่าอะไร อ๋อคุยในออนไลน์เหรอ เหรอ คุยในออนไลน์เหรอ สวัสดีค่ะ คุยในออนไลน์เหรอ น้ำเย็นมันจะหนาวไหมนะ มันไม่ฟัง วันนี้ก็จะวางไลฟ์สด น้องนุชจะขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ กินไหม